ตอนนี้เจ้าหญิงน้อยจากวังหลวงกำลังจะไปโชว์นะครับ
อ๋ออ๋อ
น้องเพชร น้องเพชรน้องพลอย เดี๋ยวพ่อจะบอก
อ๋อ
เราเราเป็นนักแสดงเราเป็นหมอลำอะไรที่จะทำให้คุณมีความสุขเราทำเลยนะลูกนะ ออกไปหน้าเวทีแล้วหนูยิ้มเยอะๆนะลูก ยิ้ม เดี๋ยวโตมาหนูต้องร้องเพลงนะ
จ้า
ตอนนี้ร้องยังไม่ได้หนูยิ้มก่อนเลย สวัสดียังไงลูก
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดียังไงลูก
อ่า
สวัสดียังไง
ค่ะ
สวัสดียังไง ค่ะ
อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย
หนูต้องโบกมือโบกมือทักทายพี่ๆย่าๆหน้าเวทีด้วย วันนี้มาไกลเลยนะครับ
อ่านี่ไงเก่งไปแล้วไปแล้ว
เก่งมากเลย รักสุดๆเลย
พ่อหน่อยไหม
โอ้โห
โอ้ยพ่อเหนื่อยไหมพะนะ
พ่อนี่คืออะไร
พ่อเหนื่อยไหมพะนะกูน้ำตาออกเลย
อาจารย์อาจารย์นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อเหงื่อพ่อออกไงหนูเช็ดให้พ่อ
ผมเหงื่อพ่อ พ่อร้องเพลงพ่อเหนื่อยไง หาเงินซื้อนมให้หนู เนี่ยยายแตนเนี่ยก็ซื้อนมให้หนู
จะดูลงให้ดีหน่อย
ทุกคนต้องทำงานนะ เพื่อนหนูนะ
เช็ดให้พ่อ
จะลงให้อาคารมาหน่อยนะ
เออ หนูหนูต้องน่ารักนะ
เช็ดให้ออกนะลูก
ต้องเติมพลังให้พ่อกับแม่ให้ยะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ขอที่ช่วยแล้ว
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
ป้าจังไหนยังหูจักว่ามาพ่อเหนื่อยไหมพะนะ
เอา เอาเอาเช็ดลูกเอาเช็ดเช็ดให้พ่อนะ
เช็ดเช็ดเลย
เออเช็ดเสื้อเอาเช็ดลูกโอ้ยเช็ด
เอออาเช็ดเช็ดเช็ด
โอ้ยโอ้ยมัน
คำพูดเด้อ
ไม่ออกเลยไม่ออกเลย
เอาเอาเช็ดใหม่เช็ดใหม่
ฮะ
ไปไหน
พ่อเหนื่อยไหมพะนะ อีหลีเป็นเงิน
เช็ดเช็ดข้างก่อน
ฮิวใจให้พ่อกับแม่นะลูกนะ
โอเค
กับยายแตนนะ ต้องบอกแม่อะไรแม่สู้ๆพ่อสู้ๆยายแตนสู้ๆโอ้โ
ชูออกแล้วออกแล้วชู ตามชู
อ่า
ห
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
หมดแล้ว
เก่งจังเลย ขอให้หนูน่ารักแบบนี้ตลอดนะ
อาจารย์น้องน้อง
ครับ น้องน้องเพชรขอให้หนูน่ารักแบบนี้ตลอดนะ
ตลอด
ตลอด โอเค สัญญาเลย สัญญาหรือยัง สัญญากับพ่อก่อน โอเคสัญญา
อะไรอ่ะ
ฮะ เสียงแม่มด เอาสัญญากับพ่อก่อน
อาจารย์เจ็บไม่หมด
ไป เสียงแม่มด มามากอดกอดกันก่อน
มีโชคมีโชคด้วยนะ
โอ้กอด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 อืม แต่งตัวสวยเลย ไม่มีใครสวยเท่าลูกอีกแล้ว ในโลกนี้ไม่มีใครสวยเท่าหนูแล้ว โอเคไหม โอเค เป็นแต่เงินบ่พี่น้องจังสี่แล้ว
พี่
บ่เห็นหลงเลยจังไหน
ใส่ หาผมก่อน
เดี๋ยว โอ้ใส่ผม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รันมาหูจักก่อนว่าพอท่านใส่ผม
หัวแต่ว่าใส่ผมยาว
จับมือกันออกไปแล้วก็เต้นนะลูกนะ เป็นดักเงิดบอก เป็นดักเงิดอีหลีดิ